ฮัลโหล สวัสดีสำหรับวันที่ 6 กับ Aura Me Triple Rose Concentrate Serum ค่ะ วันนี้มาพบกับส่วนผสมที่สำคัญอีกหนึ่งตัวนะคะ ได้แก่ Cross Link นะคะ Hyaluronic Acid นะคะ ซึ่งมีขนาดโมเลกุลนะ 300 kDa ซึ่งตัวนี้จะช่วยอุ้มส่วนผสมทั้งหมดในเซรั่มเนี้ยนะคะ ในรูปแบบฟองน้ำซึ่งมีความละเอียดยิบมาก เพื่อดึงสารสกัดนะคะ ลงสู่ผิวเราให้ได้ลึกที่สุด ให้เต็มที่พร้อมเพิ่มมอยส์เจอไรเซอร์ให้กับผิวหน้าเราด้วยนะคะ นี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงชุ่มชื้นได้ถึง 24 ชั่วโมง จอยหาคำตอบมาให้แล้วนะคะ ว่าในส่วนผสมของเซรั่มนี้มันมีตัวนี้อยู่ด้วยนี่เช่นเคยค่ะ ใช้ไปเลยใช้ไปเลยนี่ไหมคะ อากาศแห้งแค่ไหนหน้าก็ไม่เป็นลอกไม่ขุยทาเลยค่ะ ถูเบาๆ กลิ่นกุหลาบอ่อนๆ ช่วยผ่อนคลาย จากการทำงานที่เหนื่อยจากข้างนอกมานะคะ หน้าเราจะได้ผ่อนคลายด้วยนี่ทาไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนอนได้เลย ไม่มีการยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ ตัวเดียวเอาอยู่ สามารถทาซ้ำในจุดที่มีปัญหานะคะ อย่างตรงเนี้ยของจอยมีหน้าผากสีสีผิวนะไม่สม่ำเสมอนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีจุดที่เป็นฝ้ากระนะคะ ก็ย้ำเข้าไปได้ค่ะ สามารถทาย้ำได้นี่แล้วก็ช่วงทีโซนนะนี่ตรงนี้ค่ะ ตั้งแต่ใช้เซรั่มมายังไม่เกิดสิวเลยนะคะโอเค เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆขั้นตอนเดียวจบนะคะสำหรับเซรั่มออร่ามีขวดนี้ ไม่ยากดูแลง่าย ดูแลด้วยคุณภาพระดับพรีเมียม ราคาคนไทยมากในราคาที่ขวดละ 980 บาทเอง ฝากไว้ด้วยนะคะ ซื้อกับแม่ค้าชื่อจอยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย